สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตอนแดดอีกเช่นเคยนะคะถามว่ามื้อนี้นะคะ มีเมนูอีหยังมากินอ่างนะคะมื้อนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปุ้ยพาท่านผู้ชมกินลาบลาบหมูสับค่ะนะคะปุ้ยใส่เป็นหมูสามชั้น ผักก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีนะคะ บักพริกสเปน <laughs> พริกหวานสเปนนะคะ ก็มีต้นอ่า อะไรนะผักชีกะหล่ำ กะหล่ำม่วงนะคะ เป็นกะหล่ำดาวเล็กนะ แล้วก็กะหล่ำ ดอกอาร์ติโชกนะคะ ใช้กินแทนหัวปลีค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวโพดหวานค่ะ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บมานัวด้วยกันนะคะ <laughs> อ่ามื้อนี้น่าลาบใส่ พริกอะไรอะ พริกเหนือนะคะพริกป่นที่เขาผสมกับ อะไรนะพริกป่น สำหรับใส่ลาบอะไรเขาเนี่ยแหละนะคะมันมีมะแหว่งนะ <laughs> ลองใส่เบิง นี่นะคะข้าวสวยค่ะนะคะข้าวหอมมะลิ เห็นไหมเวลาหุงออกมาแบบว่ามันจรวง <laughs> จรวง <laughs> บอกว่าซอสเขมรนะคะก็คือว่ามันบ่หักนะมันเป็นหน่วยหน่วยนะเป็นเม็ดเม็ดค่ะนะคะ หุงแบบ ร้อนๆเนี่ยแหละนะคะพี่น้องกินจังสิแซ่บ มาเด้อผู้ใดยังท่านได้กินเขามากินน้ำกันค่ะ ลาบนี่ก็แบบว่านี่นะคะใส่โรยสารนงสารแหน่ลาบนี่ใส่สมุนไพรเด้อพี่น้อง กินไปเมามอยกันไปค่ะนะคะตามสไตล์นะ อืม สีบายจุ่มลาบเด้อเนี่ยเอาวังโอนลาบจรู นะ หมูหมูสามชั้นสับ หอมเครื่องเทศขนาด ใส่ใบมะกรูดตะไคร้ นี่นะคะดอกอาร์ติโชกหั่นมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หลายหลายท่านก็คงถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ ผู้ใดกลับต่างจังหวัด ก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะ หลายคนก็ถามปุ้ยว่าบ่เมื่อบ้านตีนะคะปีใหม่ปุ้ยไปได้เมื่อดอก หลายคนก็ถามว่าบ่คิดฮอดบ้านติคิดฮอดอยู่นะคะบอกแล้วน้ำตาสิไหลพุ่นละ เว้ยไปได้พอหน้ากันสองสามปี อีแม่เพิ่นเฒ่าขึ้นแห้งหลาย แขวสิไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาบ่ค่อยได้กิน กินแต่เหล้าหลาย จ่อย ก็บอกยังบ่ได้ดอกนะคะ ความสุขใครความสุขมันนะคะ ก็ปล่อย เพราะว่าน้องสาวไปถึงหอดหอดบ้านแล้วก็เลยแบบว่า อัน คุยผ่านเฟซนะมันก็สิเห็นหน้ากันบ่ล่ะ ทาง Messenger พอเห็นเฮาก็ <laughs> เพิ่นเห็นเฮามักใส่แต่เสื้อลายๆเพิ่นว่าโอ้ย ลูกเขมรตัวนี้ว่าซั่น <laughs> ซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อแต่ลายเขมรเพิ่นว่า <laughs> จากใจคนไกลบ้านนะพี่น้อง อยู่ใกล้มันก็เดินทางยาก มันต้องดูนะคะ หลายๆ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัวมันจะไปนั่นไปนี่ดังใจเจ้าของบ่ได้ดอกนะคะ มันก็ต้องท่า ว่างยามใดจั่งได้ไป ผู้ใดก็อยากกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ทั้งนั้นล่ะนะคะ จะเป็นจั่งใดกับพ่อแม่เฮาคือเก่า ตอนมีชีวิตอยู่ก็ต้องเฝ้ายามนะคะ เพราะเฮาก็บ่ฮู้คือกันนะ ว่ามันสิมีมื้ออื่นอีกจักมื้อ ว่างๆปุ้ยไปกินข้าวนอกบ้านกินก็บ่ค่อยได้หลายปานใดหรอกเพราะว่าก่อนไปก็ คุยกับพ่อกับแม่เจ้าของเนาะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เจ้าของแล้วเศร้า <laughs> เลยแบบว่าไปสังสรรค์บ่ม่วนปานใด ยายปุ้ยกับแปดสิบสี่แปดสิบห้าแล้วปะจ๊ะอายุ ปุ้ยว่าหลายๆคนน่ะยามเห็นเขาโพสต์รูปอันครอบครัวทางบ้านน่ะทุกคนก็ต้องคิดถึงครอบครัวเจ้าของคือกันนะคะ ทำให้อยากกลับบ้าน <laughs> โทรไปทางใดมีแต่คนกำลังเดินทางเด้ของบ้าน บางคนเดินทางแต่วันพฤหัสวันศุกร์พุ่นล่ะ บางโรงงานก็ ปิดสาไงปิดหน่อยนำบางคนก็บ่ได้เมื่อบ้านก็อยู่กรุงเทพคือกัน อืม กะหล่ำดาวหน่อยแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้สีม่วง อืม กินไปเมามอยไป วันจันทร์ก็เขาทำงานกันครึ่งวันนะ หลายคนไม่ได้ไปไซกับฉลองผู้เดียวนะพี่น้อง ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะรวมญาติกันตอนกลางคืนอัน
ญาติพี่น้องมาร้านมาสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีครับพุ่นละนะ เอาเสียงออกเพราะว่าเขาคุยกัน <laughs> นู่นนี่นั่นมันเสียงดังนะคะ ก็เลยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกินข้าวให้มันอิ่มซ้ำนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะนะคะ ตาหักบ่ล่ะนะคะ ลูกของอันน้องสาวแฟนค่ะ